แล้วเราดูซิเรามีองค์เทพดาอะไรคุ้มครองแล้วต้องยังไงต่อไปกับท่านบ้างเนาะนะคะนะคะลองดูกันไหมนะ เอาทั้งหมดกี่กองดีพุทธลิปสี่สามกองนะ เปิดเรียงเลยเนาะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะคะ มาดู ผู้ใดเลือกกองสองเนาะเทพเทวดาที่คุ้มครองปกปักรักษาคุณนะคือใครตอบไม่ได้หรอกตอบชื่อไม่ได้หรอกแต่ว่ามวลพลังงานของไพ่ใบนี้ที่บอกเทพเทวดาของคุณที่เลือกกองสองเนาะเป็นเทวดาที่บ้านคุณอ่ะบ้านคุณก็คือบูชาท่านมาตลอดเป็น Emperor ด้วยเป็น King of Cup ทางน้ำด้วย เรียกว่าเป็นองค์เทวดาที่ใหญ่ที่สุดที่ปกปักรักษาที่มาจากทางน้ำพญานาคไหมลองดูพญานาคไหมองค์ใหญ่บารมีเยอะมากนะคะเมื่อใดผ่านพลังงานมาเมื่อใดที่คุณท้อแท้สิ้นหวัง เศร้าเสียใจอย่าลืมท่านนะท่านคอยปกปักรักษาพิทักษ์เธออยู่ท่านบอกเคยทำเช่นไรนะคะก็จงทำต่อไปเช่นนั้นนะอย่าลืมกลับบ้านเราให้กระแสน้ำได้พัดพาความทุกข์ความเศร้าความผิดหวังเสียใจออกไปนะคะคุณเคยลอยกระทงคอยลอยบูชาให้ท่านพญานาคอะไรนะไปสีลอยทางน้ำสวดมนต์อะไรทางน้ำให้ท่านก็จงทำต่อไปท่านจะคอยพิทักษ์รักษาให้คุณมีความสุขจากท้อแท้ผิดหวังเสียใจไม่สบายกายเจ็บเนื้อเจ็บตัวผิดหวังสิ่งใดท่านจะคอยช่วยเหลือคุณนะคะจงอย่าลืมท่าน ผู้เรืองอำนาจมากนะเป็นผู้เรืองอำนาจขอได้ไหว้รับซะด้วย The World โอ้ขอสำเร็จด้วยขอสำเร็จแล้วก็ไปไหว้กลับท่านด้วยนะคะเรียกว่าเป็นแนวทางกษัตริย์นักรบได้ของแผ่นดินสยามเป็นกษัตริย์ใหญ่โตมากผู้ที่พลิกฟื้นแผ่นดินสยามมาช่วยลูกช่วยหลานเลยต่อสู้มาตลอดนะคะนะคะขอได้เลยคุณขอได้อาจจะเข้าค่ายทหารใช่ไหมนี่เลยยกมือไหว้ท่านระลึกถึงท่าน ในอนาคตข้างหน้าท่านช่วยผลักดันระลึกถึงท่านเสมอเป็นใหญ่เป็นโตได้นะเลื่อนยศเลื่อนขั้นตำแหน่งได้ไวนะคุณเป็นใหญ่ได้เลยในอนาคต เพียงมีท่านคล้องคอนะระลึกถึงท่านเสมออำนาจบารมีท่านช่วยผลักดันได้เลยนะคะสำเร็จนะสำเร็จ ได้ตำแหน่งเลื่อนยศได้ไวไวกว่าคนปกติเลยสำหรับคนที่เป็นทางสายราชการทหารตำรวจอะไรพวกนี้นะคะสังเกตเลยท่านจะยืนตะหง่าอยู่หน้าข้างหน้าทางเข้าออกเลยนะไหว้ได้ขอได้ไหว้รับด้วยนะ ตั้งเฮง คนนี้เรียกว่าเป็นคนที่ มีตัวตนชัดเจนมากแข็งก้าวต่อสู้ตัวเองมาตลอดเลยนะคะเรียกว่าไม่ได้สนใจหรอกฉันจะมีใครมีเทวดาอะไรไม่มีฉันเชื่อยึดมั่นในผลแห่งกรรมการกระทำเท่านั้นนะคะฉันเชื่อศรัทธาใครอะไรยังไงยากคนประเภทนี้ชอบการปฏิบัติการลงมือทำด้วยตัวเองเขาคิดว่าทำสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นน่ะทำดีก็ได้ดีเขาคิดอย่างนี้คนนี้เนาะ คิดดีพูดดีทำดีก็จะได้สิ่งดีๆนะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้เงินได้ทองมามีชีวิตดีๆนะเพราะว่าคุณสู้ด้วยพลังความดีด้วยขยันด้วยความขยันขันแข็งของคุณนะคะด้วยความมุ่งมั่นความบากบั่นความขยันสู้ไม่ถอยของคุณนั่นเองนะคะคือชัยชนะที่สำเร็จสมปรารถนาของคุณคนนี้ที่มีความเชื่อมั่นในตัวตนเองสูงนะคะพลังงานความดีได้เหวี่ยงสิ่งดีๆความร่ำรวยความสำเร็จให้คุณปังๆจ้า